กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะก่อนอื่นเลยก็ที่เราหายไปประมาณ1อาทิตย์เนี่ย เรา มีอาการไอแบบเสมหะเล็กๆน้อยๆก็คือแบบไม่เล็กน้อยหรอกคือถ้าเล็กน้อยนี่ก็จะมาอัดคลิปได้แต่ถ้าไม่อัดคลิปนี่ก็คือแบบไอตลอดเวลานะไอตลอดเวลาก็คือหายไปรักษาตัวนั่นเองถามว่าตอนนี้หายดีหรือยังมันก็ไม่ 100% นะเพราะว่ามันก็ยังไออยู่บ้างแต่เราก็จะตัดช่วงที่เราไอออกอะไรเงี้ย ก็ถือว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะกินยาให้ครบแล้วก็นอนให้ตรงเวลามันก็จะดีขึ้น เราก็พยายามทำแบบนั้นมาตลอดนะเพราะว่าเราอยากที่จะหายแล้วเราไม่อยากทรมานตัวเองอะเข้าใจปะคือ มันเครียดนะเว้ยไม่ได้ลงคลิปอะ โอเคค่ะทุกคนมาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปแล้วเนาะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวมังงะนะเรื่องลุ้นนักรักของยัยตัวประกอบค่ะทุกคนเรื่องนี้นะคะเป็นมังงะ LC ใหม่ภายในกลางเดือนมกรานี้เลยค่ะทุกคนเพิ่งออกประมาณวันที่12มกรานะถ้าจะไม่ผิดนะคะก็ได้ทำการอ่านแล้วก็อยากจะมา review ให้ท่านผู้ชมได้แบบตัดสินใจกันโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องย่อกันเลยดีกว่านะคะไม่รอช้า เรื่องย่อนะคะจะเล่าในมุมของนางเอกนะคะหรือว่าคนที่ชื่อว่าโนบุโกะทานากะเราจะขอเรียกว่านางเอกเลยแล้วกันเพื่อความง่ายต่อการที่จะเล่าเรื่องนะคะนางเอกนะคะเป็นนักศึกษานะคะที่ได้เริ่มทำงานพิเศษในซูเปอร์มาร์เก็ตร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเราต้องขอบอกแบบปุ่มหลังของตัวละครนี้ก่อนนะว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้คือน้องคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาบวกกับแบบไม่ชอบให้ตัวเองอ่ะเป็นจุดสนใจก็คือถ้าให้เปรียบเทียบกับการแสดงละครเนี่ยอย่างในเรื่องเนาะเขาก็จะเหมือนแบบเป็นตัวประกอบที่ยืนอยู่หลบมุมๆเงียบๆนะคะคือน้องก็ทำงานของน้องมาได้ประมาณแบบปีกว่าๆแล้วแต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่พนักงานใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วก็แบบทำความรู้จักกับน้องน้องก็แบบ ทำตัวไม่ถูกเวลาได้เจอกับคนใหม่ๆเนาะน้องก็จะกล้าๆกลัวๆนิดนึงแบบเขินๆนะต้องเข้าใจเนาะว่าน้องเนี่ยเป็น feel เหมือน introvert เลยเราลืมพูดในตรงนี้ว่ามันจะมี feel ความแบบตัวละครเป็น introvert นะคะน้องก็จะมีความแบบประหม่าในตัวประมาณหนึ่งเนาะ แต่สักพักนะคะก็มีคนหนึ่งเนาะเข้ามาก็คือพระเอกนั่นเองที่ชื่อว่าอิริเอะซึ่งวันนี้เนี่ยอิริเอะคุงเนี่ยเขาเข้ากะเดียวกับนางเอกด้วย
ก็เกิดการ spark joy กันหนึ่งแล้วก็นางเอกก็เขินไปหนึ่งช็อต
ซึ่งที่นางเอกเขินเนี่ยก็เพราะว่านางเอกอะนางชอบพระเอกนะคะ แบบเป็นช่วงเวลาที่นางเอกเนี่ยจะไม่ลืมเลยเนาะก็คือย้อนไปประมาณช่วงทำงานแรกๆนะคะที่น้องเข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ยน้องยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับการทำงานของงานนี้วันหนึ่งที่น้องแบบยืนอยู่เครื่องแคชเชียร์เนี่ยก็มีคุณยายมาขอให้น้องหนูคนนี้เนี่ยเขาช่วยยกแบบไปถึงบ้านคุณยายหน่อยได้ไหมอยู่หลังร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่น้องยืนแคชเชียร์ทุกคนมันก็จะแบบออกจากแคชเชียร์ไม่ได้เดี๋ยวจะไม่มีคนดูพระเอกก็เลยแบบทำนิสัยแสนดีก็เลยมาช่วยยกแทน และนั่นก็คือความประทับใจแรกของนางเอกนะที่มีต่อพระเอกเนาะซึ่งสำหรับใครหลายๆคนแล้วอาจจะแบบเฮ้ยเขาก็แค่มาช่วยปะวะอะไรเงี้ยแต่สำหรับนางเอกของคนนี้นะก็คือมันเป็นอะไรที่แบบตราตรึงใจอยู่จนถึงทุกวันนี้แบบเป็นความประทับใจ first impression แรกของนางอะไรประมาณเนี้ยนะหลังจากนั้นมานางก็เลยชอบพระเอกมาโดยตลอดนะ แล้วก็อยากที่จะแบบขอ contact ของนางเว้ยขอไลน์ขอเบอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นคนไม่กล้าของนางเอกอะ่ะก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะขอไลน์เท่าไหร่แต่เพื่อนร่วมงานคนนี้เนี่ยเหมือนเป็นแบบตัวชงตัวชงให้แบบสองคนนี้ได้อยู่ด้วยกันแบบ2 ต่อ 2นะถ้าใครได้อ่านในเรื่องก็จะรู้ หลังเลิกงานของวันนั้นนะเขาก็ได้แบบอยู่กัน2 ต่อ 2เพราะว่าน้องคนนี้เขาแบบหนีกลับบ้านก่อนอยู่กัน2 ต่อ 2แล้วทีนี้แบบนางเอกเกิดท้องร้องค่ะทุกคนคือ นางเอกก็ตอนแรกคิดว่าเสียหน้าแล้วท้องร้องใส่หน้าเขาว่าฉันอายแต่ว่าแบบพระเอกก็จริงๆอ่ะผมก็หิวเหมือนกันนะครับงั้นเราไปกินด้วยกันเลยไหมครับหมายถึงว่าไปกินอาหารนะทุกคนหมายถึงว่าไปกินอาหารก็คือได้ไปกินอาหาร2 ต่อ 2กับคนที่เราชอบอีกนะนางเอกก็แบบ เขินไปอีกหนึ่งนะคะแล้วสุดท้ายนะคะนางเอกก็เลยรวบรวมความกล้าที่จะขอ contact ของพระเอกค่ะนางเอกก็แบบกล้าๆกลัวๆแต่สุดท้ายพระเอกเขาก็ให้ไปเนาะ ทำงานมาด้วยกัน1 ปีแท้ๆไม่เคยขอเลยก็วันนี้ก็ขอรบกวนเลยแล้วกัน ถ้าเป็นตอนนี้จะเรียกว่าความรักได้หรือเปล่านะไอ้จ้า โอเคเรื่องราวเราก็จะเล่าประมาณนี้เนาะในส่วนของตอนที่1คือตอนที่1ที่เราเล่าเนี่ยทุกคนเห็นถึงการพัฒนาของตัวละครหรือยังเห็นใช่ไหมว่านางเอกเนี่ยเขาเริ่มที่จะออกมาจาก safe zone ของตัวเองที่แบบอยู่แต่ในกรอบฉันไม่กล้าทำอะไรเลยนอกจากกรอบที่ฉันได้ตั้งไว้นั่นแหละค่ะทุกคนคือเหมือนเราก็จะค่อยๆเห็นพัฒนาการของตัวนางเอกว่าแบบจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเอกยังไงเอาจริงๆอ่ะคือพระเอกอ่ะเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบเป็นแบบ extrovert จ๋าๆแบบเข้าหาได้ทุกคนแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่แบบเงียบๆสุขุมแบบใจเย็นๆอะไรประมาณนั้นไม่ได้เป็นคน alert นะคือที่เราชอบเรื่องเนี้ยมากๆอ่ะมันเป็นเรื่องจริงแบบมันเรียลมากๆสำหรับเราคือตีความแบบเหมือนในชีวิตจริงเหมือนคือคนขี้อายดีๆนี่เองอ่ะมันอาจจะคล้ายๆกับชีวิตเราแบบจริงๆไม่ใช่ว่าแบบชีวิตจริงเราเป็นแบบในเรื่องนะแต่ว่าคือเราเป็นคนแบบอีกมุมนึงเราก็เป็นคนไม่ค่อยเข้าหาคนเหมือนกันเห็นเราแบบพูดมากอะไรเงี้ยเราก็มีอีกมุมนึงที่เวลาเราใช้ชีวิตกับคนอื่นๆอ่ะเราก็จะเป็นคนที่เงียบๆเนาะเวลาเจอคนเยอะๆก็จะรู้สึกประหม่าก็จะแบบเกร็งๆอย่างเช่นตอนไปห้างอ่ะทุกคนเป็นปะเราไม่รู้ทุกคนเป็นไหมแต่เราก็จะชอบแบบก้มหน้าเดินอ่ะซึ่งมันเป็นแบบอะไรที่มันเสียบุคลิกมากนะเอาจริงๆคืออยากให้แบบเวลาเดินห้างก็ให้มองตรงไปแต่ว่าเราก็ค่อยพยายามฝึกตัวเองอยู่นะเพราะว่าคือเราไม่ค่อยมี self-esteem มากอะเราก็เลยไม่กล้าที่จะมองตรงเข้าไปคือมันคล้ายกับตัวเรามากๆเลยสำหรับตัวนางเอกอะเราเลยรู้สึกว่าเราเหมือนได้เข้าไปอยู่ในโลกนั้นคือไม่รู้มโนกันไปไหมแต่ว่ามันคือชีวิตจริงเลยอะมันคือโคตรของโคตรของโคตรเลียวมันดีมากเว้ยแล้วมันก็จะมีฉาก moment กันเขินให้เราได้แบบเขินจริงๆนะอย่างปกคลิปที่เราโชว์ไปอะทุกคนอาจารย์อะค่อยๆใส่ค่อยๆหยอดแบบทีละ1กลุ่ม2กลุ่มแบบ เบาๆจริงๆทุกคน แล้วซึ่งเล่ม2เนี่ยเราก็จะได้เห็นมุมมองของพระเอกเนาะว่า พระเอกคิดยังไงกับนางเอกอาจารย์ทิ้งท้ายอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอยากอ่านเล่ม2เข้าไปอีกคือตอนนี้ติดเรื่องนี้อย่างแบบงอมแงมเลยเรารอเรื่องนี้มากๆรอคอยสุดๆเป็นหนึ่งในเรื่องของค่าย NED pastel ที่เราชอบที่สุดแบบชอบมากๆเลยอยากให้ทุกคนลองอ่านลองซื้อมาอ่านสักเล่มหนึ่งคือแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบก็ได้แบบไม่ใช่ไม่ชอบคือเฉยๆก็ได้เพราะว่ามันก็ธรรมดาจริงๆอ่ะแต่ในความธรรมดาของมันอ่ะเรากลับรู้สึก พิเศษอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกมันธรรมดาแต่แสนพิเศษแบบเป็นความธรรมดาที่แสนพิเศษจะร้องเพลงอะไรวะคือจะร้องเพลงเพลงหนึ่งแต่ว่าลืมแล้วมันร้องไงเอาไปว่าช่างมันเถอะแล้วก็คือ character design อะทำออกมาได้น่ารักเว้ยทุกคนตัวละครนางเอกแบบน่ารักมากเวลาน้องเขินก็จะแบบหน้าตาน่ารักอะเนี่ยน่ารักอะทุกคนแล้วพระเอกอะก็จะแบบเป็นหนุ่มแว่นแบบ ก็ดีเนี่ย คือตัวละครมันก็ไม่ได้ดีไซน์อะไรหวือหวาหรอกแต่ว่าเราว่าลายเส้นมันน่ารักดีแบบแบ๊วหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวคิดว่าถ้าใครแบบชอบแนวแบบอย่างเรื่องที่เราเคยดูสมัยก่อนแบบเด็กๆเลยนะก็คือฝากใจไปถึงเธอเรื่องนี้นี่โหเก่ามากดูตั้งแต่ตอนแก๊งการ์ตูนภาคไทยนะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าหาแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างไม่ Netflix ก็ Bilibili แต่ถ้าไม่มีก็ไปอ่านมังงะเอานะส่วนตัวเคยดูมานานแล้วแล้วก็จำเนื้อเรื่องอะไรไม่ค่อยได้คือจำได้แค่ว่าแบบนางเอกก็จะเป็นคนเงียบๆแบบนี้แหละคือไม่ใช่ว่าไม่อยากมีเพื่อนนะแต่ว่าเข้าหาคนไม่ค่อยเก่งแต่อันนี้จะต่างกันตรงที่พระเอกเนาะพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ใช่คนแบบคาเซฮายะจ๋าๆก็คือคาเซฮายะจะเป็นคนที่เปิดรับทุกคนเขาเรียกอะไรเป็นแบบ extrovert จริงๆเลยแบบ real extrovert มากๆแต่พระเอกเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะแบบนิ่งๆตามสไตล์ของนางเดี๋ยวมา review ของด้านรูปเล่มกันเลยเนาะหลังจากที่เราแบบ review ความรู้สึกหลังอ่านไปค่อนข้างนานด้านรูปเล่มก็ถือว่าโอเคนะคะทำออกมาได้สวยปกนอกก็จะเป็นอย่างนี้ ปกหลัง ออกมาไม่ได้แบบเหลี่ยมจัดเนาะก็จะหลวมๆนิดนึง ปกด้านนอกก็จะมีการ์ตูนสั้นๆให้เราได้อ่านด้วยค่ะทุกคนน่ารักมากลายเส้นแบบสวยมากๆนะสำหรับเรามันแบบมันน่ารักดี หน้าสีมีทั้งหมด4หน้าค่ะ ตอนนี้นะคะเหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยออกมาได้12เล่มแล้วมั้งถ้าเราจะไม่ผิดนะเหมือนเห็นเล่มล่าสุดเป็นเล่ม12อะทุกคนรูปเล่มสำหรับ135 บาทก็ถือว่าคุ้มที่จะซื้อเพราะว่าเราชอบคือถ้าไม่ชอบอาจจะแบบไม่คุ้มแต่ว่าสำหรับเราเราชอบเราคุ้ม เราชอบมากเน้นคำว่ามากๆคือถ้าให้แบบสรุปทั้งหมดที่พูดมาก็คือมันค่อนข้างที่จะแบบ based on ความจริงแล้วมันทำให้เราอะเข้าถึงได้ง่ายไงทุกคนพอมัน based on ความจริงแล้วแบบเราสามารถเชื่อมต่อกับเรื่องนั้นได้ง่ายโหพูดขนาดนี้เลยนะทุกคน ไม่รู้อวยเกินไปหรือเปล่าอ่ะ คือแบบมันเป็นเรื่องที่น่ารักมากๆเราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครในแต่ละเล่มแบบทีละเล็กทีละน้อยแต่เราว่ามันเป็นทีละเล็กทีละน้อยที่แบบมันไม่ยืดอะเราว่ายังไงมันก็ไม่ยืดเว้ยทุกคนคือมันไม่ยืดแน่นอนอะเราคิดว่าค่อยๆเรียนรู้ไปนี่แหละมันดีที่สุดแล้วอันนี้มันจะค่อยๆผูกพันกับตัวละครไปเรื่อยๆเนาะเห็นพัฒนาการของนางเอกว่าเอ้ยจะเข้าหาพระเอกยังไงจะออกจาก safe zone ของตัวเองยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ารุ้นเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้เราขอให้คะแนนแบบรวดเดียวเลยนะเนื้อเรื่องเราให้10เต็ม10ลายเส้นเราให้สัก9เต็ม10ค่ะทุกคน รายละเอียดมันยังแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามันวาดได้น่ารักแล้วโอเคแล้วทุกคน มันไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องแบบ drop ลงแต่อย่างใดเนาะส่วนด้านรูปเล่มก็9เต็ม10นะถือว่ารูปเล่มดีตามมาตรฐานของเน็ตเนาะแต่ไม่ได้แบบโหถึงขั้นต้องอวยมากแบบเต็ม10นะคะโอเคเรื่องทั้งหมดที่เราอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ500 subscribe ด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน